สวัสดีค่ะ นี่วันนี้อยู่สวนกันนะคะ มารับออกซิเจนกันค่ะพี่ๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไป บนสุดเราก็จะติดกับถนนนะคะ เย็นชื่นใจ บรรยากาศนะคะ อากาศ มีคนมาวิ่งอยู่นะคะ มีคนแล้วก็มี เป็น ผู้สูงอายุเนาะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ เป็นคู่ๆ ทุกๆเช้า ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงญี่ปุ่นนะคะ สิบโมงเช้าที่ญี่ปุ่น เนี่ย อันนี้คือเราเดิน ทะลุหมดเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวไปทางนี้บ้าง ยังไม่เคยไปเลยนะคะ ทุกทีไปแต่ด้านขวาเนาะ บรรยากาศ อืม รู้มีทางลงด้วยนะคะ เพราะทุกทีไปอีกด้านหนึ่งเนาะ ไม่เคยเห็น โอ้โห เพิ่งเคยมานะคะ เพิ่งเคยมานะเนี่ย ทุกทีจะไปอีกด้านหนึ่งที่ติดกับถนนเนาะมาค่ะลองดู จะออกไปทางไหน สักวันหนึ่งฉันจะเดินเข้าป่านะคะ โอ้ ยาวเหมือนกันนะคะเนี่ย ลองดูเนาะพี่ๆลองดู แล้วเขาก็มีปักด้านข้างด้วยไงไม้ กันไว้ อ๋อ นี่นะนี่ก็ออกตรงข้างหน้านี่เลยเดี๋ยวอ้อมดูค่ะพี่ๆเนาะลองอ้อมดู ถ้าจะตรงไปเลยอ๋อมีทางนี้ด้วย อ๋อแต่ทางนี้ไม่ให้ออก โอ้ต้นไม้ใหญ่ใช้ได้ บรรยากาศนะพี่ๆดู เสียงนกนะเสียงนก เสียงธรรมชาติเสียงลม บรรยากาศเย็นสบายนะคะสดชื่น ทางนี้ก็ออกได้ทางนู้นก็ออกได้ กำลังคิดอยู่ ไหนๆก็มาทางนี้แล้วนะไปต่อ ตอนที่มาแรกๆก็กลัวเหมือนกันนะคะพี่ๆเนาะไม่เคยขึ้นมาเนาะ พอได้เดินมาแล้วติดใจค่ะพี่ๆค่ะติดใจเพราะว่า อากาศสดชื่นมาก นี่ติดถนนพอดีเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวอ๋อข้างหน้าเป็นไร่ เป็นสวน เราไปไม่ได้นะตรงนู้นเพราะเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะ อ๋อ แต่เราก็วนแล้วก็ขึ้น <laughs> เหมือนเดิมนะขึ้นเขาอีกรอบนึง องุ่นอะไรเนาะต้น เดี๋ยวเดินดูอีกสักนิดนึงออกไปข้างนอกนะคะ ไหนๆก็มาละ อ๋อ อ๋ออันนี้เขาก็แยกเป็น คือเป็นซอยแบบซอยให้เดินเงี้ย เยอะมากนะคะ อ๋อข้างบนนี้ก็ขึ้นไปได้ นี่อะไรเนาะศาลเจ้าเปล่า อุ้ยทางนู้น เดี๋ยวลองไปดูค่ะพี่ๆเดี๋ยวเราจะ เดินเดินไปกกอกกันค่ะ ไม่ไม่รู้เข้าได้ไหม นี่นะวัด ขออนุญาตขึ้นเด้อ อ๋อศาลเจ้าค่ะพี่ๆค่ะเหมือนที่บ้านหนูเลย นี่อันนี้ก็ พอทุกปีใหม่เนาะเขาก็จะเปิดไว้นะคะ อ๋อวัดนะวัดวัด ข้างบนจะเป็นเขาให้เดินขึ้นต่อ อุ้ยมีสไลเดอร์ด้วย ไปค่ะหนูอยากไปฝั่งนู้น ไปเดินกันค่ะพี่ๆออกกำลังกาย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เดินออกไม่ค่อยได้ออกมาเดินถ่ายคลิปนะคะรู้สึกว่า เดินนิดเดียวก็เหนื่อยละ อืม ต้นอะไรเนาะนะคะ กิ่งแห้งไปหมดแล้ว เคยมานะคะเนี่ย อืมอยากขึ้นไปอยู่นะ ลอง <laughs> คิดยากนะคิดยาก